สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ หลังจากพา เอฟ ซี มาซื้อ Sumitomo S สองหกศูนย์ ครับนะ แล้วก็ลุยงานเลยได้ประมาณวันละร้อยเที่ยวครับนะ วันละร้อยเที่ยว แกก็บอกว่ายังขับไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะแกขับแต่ control ยาวนะครับ วันละร้อยเที่ยวสามวันก็สามร้อยเนาะ เที่ยวละแปดสิบบาทก็ โอ้แปดสามยี่สิบสี่นู่น ได้เงิน ได้เงินสองหมื่นแล้วครับพี่น้องนะ เอามาสามวัน ยังไม่ได้ซ่อมอะไรครับนะ แต่รู้สึกว่าเอจะ เอจะหายไปครับ ไม่ว่าฟิวขาดหรือว่าน็อกไม่แน่ใจครับนะ หาดูยากครับนะ รถขุดรุ่นทวด หรือว่ารุ่นปู่ Sumitomo S สองหกศูนย์ เทียบเท่า พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับนะ เครื่องยนต์มิตซูบิชิสี่สูบเทอร์โบ คล้ายๆเครื่องไซโคนครับนะ เครื่องสวยมากครับนะ ปั๊มก็ เค สาม วี Japan งานลอกนา <laughs> ดินสวยมากครับบุงกี้อาจจะหลวม เดี๋ยวจะทำใหม่ สามวันก็ได้วันประมาณ ห้าหกพันบาทครับนะ ห้าพันได้อยู่พี่น้องนะ หักค่าใช้จ่าย โอ้ แต่ว่าแกมีรถดั้มตั้งสองคันนะ ก็ใช้ได้อยู่ครับนะอ่ะ ใส่ npr ครับนะ ร้อยหกห้าไปแล้ว โอ้ รถวิ่งน้อยครับนะ รถวิ่งกัน สี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่คันครับนะ รถวิ่งสี่คัน โอ้โอ้จาระบีมาพอเลย เอ้ยซื้อจาระบีมายัง จาระบีอยู่ไหน อัดบ้างดิ โอ้ย อัดจาระบีหน่อย เอาเก็บให้พี่กินหน่อยไม่ได้เจอจาระบีเลยพี่น้องเอ้ย บาทตอนนี้ ก็ใช้ได้ครับนะช่วงล่างยังเต็มอยู่ ชอบแต่เครื่องมิตซูคันนี้ครับนะ สีนี่ไม่ต้องพูดถึงครับนะ เกากึก นี่ครับนิ่มมาก เอนี่ เอต้องเอาไปเช็คครับน่าจะฟิวขาด คอมไม่ทำงาน สามสิบเจ็ดหมื่นครับนะหรือว่าสามแสนเจ็ด ก็ ทำงานได้ อาจจะร็อกครับนะร็อก โอ้ย <laughs> ปักแมวครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปคุยกับ แมวหน่อยอ้าว ช่วยกันวิ่งครับนะ เปิดประทุนครับเลย โอ้เปิดประตูขับนะ รถคันนี้เก็บตกสักสามหมื่นถึงห้าหมื่นนี่เปรี้ยครับนะ โอ้ยังเร็วนะ เก็บรั่วเก็บซึมครับนะ เอ๊ะมันก็ไม่ซึมเท่าไหร่นะครับนะ เอามาลุยงานได้เลยครับนะ <laughs> พาไปซื้อ ว่ายังมีหลายคันพี่น้องนะแต่ว่ายัง ไปดูไม่ได้ครับช่วงนี้ ออกต่างจังหวัดไม่ได้ครับนะ จริงว่าจะไปเอาสัก เอามาอีกคันสองคันอีกนะ แต่ไปไม่ได้ครับนะก็พาพี่น้องมาชมเอา แกมีทุนน้อยครับนะบอกว่าไปดาวแกก็ไม่กล้าครับนะเกานอกก็ไม่กล้าไปดาว มีตังอยู่ประมาณสี่แสนครับนะ ที่เทรลเลอร์ไม่มีครับเทรลเลอร์ไม่มีจะต้อง อ่าเช่าเขานะเวลาย้ายทีละสองพันนะครับสามพัน โอ้อาจจะมีขยับหน่อย งานนี้เดี๋ยวเสร็จช่างกล้องครับนะ ก็เร็วดีครับเร็วดี สมราคา <laughs> ลอกนาก็ ลอกนาอย่างนี้ต้องอาจารย์กบครับนะ บุงกีเล็กๆครับสี่ฟัน ตัวนี้นี่เทียบเท่าหนึ่งร้อยยี่สิบครับนะ S สองหกศูนย์ น่าจะ เอฟ สอง ครับนะ ซื้อเก่านอกมาโอ้ยสิบกว่าปีแล้วนะสิบยี่สิบกว่าสิบ รถรุ่นนี้สูสีกับ Mark ทู ครับนะ นะครับน่าจะเกิดเกิดพร้อมกันกับ Mark ทู Mark ทรี นู่นนะครับนะ บอก อัจจระบีนะครับนะ โอ้ยก็บอกมา ไอ้อ้วน อ้วน ไอ้อ้วนเอาก็เอาจระบีมา เอามาอัดเร็ว สงสารรถเอามา โอ้ย เร็ว เอ็งจะกินอย่างเดียวได้ไง เดี๋ยวให้เขาอัดจระบีหนะครับนะ โอ้นิ่มมาก อ่ะ ช่วงต่อครับนะ โอเคเอสลุงแนนครับนะ ขับโดยป๋า ป๋าพินครับป๋าพิน ป๋าพินขับเองนะครับนะ แกเป็นคนชอบเล่นรถขุดมาตั้งแต่ อายุยังน้อยครับนะสามสิบปีที่แล้วครับนะ โอ้สามแสนเจ็ดก็ทำเงินวันละ วันไหนฟุกๆก็เป็นหมื่นครับนะ เฉลี่ยแล้วก็วันละห้าพัน เฮ้ย <laughs> ไม่รู้ โอ้ลุง <laughs> อ่ะ มีแต่รู้จักกันหมดครับนะ คนเฒ่าคนแก่ทั้งนั้นครับนะ โรลเลอร์ก็หกตัว แคเรียหนึ่งตัวครับไวแท็กประมาณหกสิบเซน เดี๋ยวหน้าฝนค่อยเก็บงานครับนะ เก็บงานก็จะออกมาเปรี้ย สนใจเข้าดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์จะตามไปเรื่อยๆครับนะ สามวันก็ได้ประมาณ สองหมื่นแล้ว นะครับ ว่าจะสิ้นปีนี่น่าจะคืนทุน ก็ไม่ต้องส่งงวดครับนะ แต่ถ้าซ่อมนี่ตอนนี้แอร์มีปัญหานะครับแล้วก็ปุ้งกี อ่ากระบอกครับนะ กระบอกทั้งสามแล้วก็โป๊ะแพมีซึมบ้างครับนะ เก็บรั่วเก็บซึมแล้วก็ control ครับนะตัวขับ control บังคับครับนะ ก็ ให้เขากินบ้างครับนะซ่อมบ้างแล้วก็ใช้บ้างครับ รักษาดีๆก็อยู่ยาวครับนะอ่ะ เอาสุดๆครับนะ ยังไหวยังไหว จบด้วย Sumitomo เอส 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 สองหกศูนย์ครับนะ ลอกมาบางๆ สนใจก็ดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ <laughs>